ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอา เมื่อนี้ เอฟ ซี เฮาสุผู้สุคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับหจกนามศรีรุ่งเรืองครับผม โอ้ วันนี้มาทำงานแปลงใหญ่ต้องดินงานเหมาต้องเป็นดินอย่างนี้ ก็ยังห่วยกำไรหลอดพื้นนะเอา ผมให้เสียผานนี่โอ้ ย้อนเสียงจังน้อยเด้อท่านผู้ชมไม่ ติดถนนทางดำบ่นะทางซีเลน บ่นะจวดจาดจวดจาด โอ้ แปลงไหนเนาะ กินกลมให้กินเกมเนาะเอาดินแบบนี้ก็เป็นก้อนนะครับเดี๋ยวโจหาลา ต้องปรับนี่ห้วย คือคนนี่ก็แตกปุยไฟปูไฟปรับ ไม่รายละเอียดคนนะถมขึ้นประมาณห้วย สามเมตรสี่เมตรคนนะครับนี่ สูงเทอเลอ สร้างบ้านนี่โอ้ยงามโพดคนนะ ระดับสีแดงคนนะบ้าดเป็นไง ท่านผู้ชมไว้คนนะ เป็นไงงามบ่งามเอา บริเวณนี้ครับหจกน้ำสีรุ่งเรือง ตัวที่ถม แล้วเส้นไหน เรียบปานไหนเด้เพราะว่ากินงานเหมาเนาะครับ กินงานเหมาก็บ่เรียบ ต้นตาลเขาลงเรียบร้อยแล้ว เป็นไง กำไรไปอยู่ใส่มด นี่แหละเขาเอิ้นกำไรหลอดพื้นเนาะ ท่านผู้ชมเอ้ย ผู้ใดเป็นน้องไม่ เขาแก่แมคโครรถดำนะครับเด้อ ต้องศึกษาเบิ่งช่วงนี้ รถ ดำรถไถนี่หากินยากแล้ว งานรถแมคโครมันก็เยอะครับ ผู้ใดก็ ซื้อแต่รถแมคโครแข่งกัน สมัยก่อนหาเงินวันละหมื่นสองหมื่นโอ้หาได้ง่าย ซุมื้อนี้โว้ย ฟังแต่ว่าโอ้ยครับท่านผู้ชมเอ้ยเอาสมให้ทีมงานเฮา เสียผานนี่นี่ พวกน่ะ ปาดก้อนยังไงมาใหญ่แถวบ้านนี้ ก้อนรุ่นนี้ถือฝน ถือฝนสามเทียพุ่นนะ ถือฝนสามเทียยังที่ปรับได้ เอา จะลอง เบียร์ได้ตัวนี้ไหม เอา จะจะลองได้กินเบียร์ได้จี โอ้ย เป็นไง <laughs> มีแต่ก้อนโคโลเคเลพุ่นน่ะ ฝีมือปรับปรับเอาเองได้มั้นี่ มันนี่ปรับเอาเอง ชันจะขึ้นไหวไหมเจ้าคุณปู ว่าเจ้าคุณปูสิเป็นไรจวดจาดจวดจาดบ่เอา ท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนี่ยเด้อ เป็น เอฟ ซี เฮาสุผู้สุคนลำลำรวยๆเอาเขียนตูดอีกตามเดิมเอา ต้องไปเฮ็ดปั๊มใหม่ยังสิแรงรถ ราคาบูซามาครับนี่ บูซามาได้ค่าเที่ยวทอกัน กับรถราคาล้านกว่านะครับเกือบสองล้านอันนี้ ราคาบูซามาจากนกแดง ป่าชัยเอา ทางชันๆไหวไม่ไหวโอ้ จวดจาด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 ก่อนเอา จวดจวดจวดโอ้ เจ้านกแดงเสียนิดงามซับเพียงใดปวด โอ้ ไหวบ่ไหวเดี๋ยวไหวไหวไหว ไหวอาลาดแล้ว จวดจวดเอา เจ้านกแดงเอาจวดจาดจวดจาดโอ้ ผู้ชมไหม